บช่องธนดลขับรถบัสลำเพลิน Official มีถึงไหนแล้วเนาะช่างผมไม่ได้อยู่หนึ่งวัน ช่างบอกว่าอะไรนะมีอะไรโชว์มีอะไรโชว์ช่างบอกว่านี่โชว์หน่อย
มีของดีมีของดีโชว์ครับ
เดี๋ยวโชว์อย่างเนาะช่างผมเนาะ ช่างผมนะครับช
ดูของใหม่ครับดูของใหม่
่างบอกว่ามีอะไรโชว์ ไม่ได้อยู่บ้านหนึ่งวันครับ ว้าวว้าวว้าวเลยครับมีอะไรโชว์
นี่เลยครับ
ป๊าดพี่น้องบ้านนี้
ของใหม่ครับ
ไม่กิ๊กเลยว่ะ เมียประเด็นบัดนี้สุดยอดเลยครับเบิ้งพี่น้อง ไม่กิ๊กเลยครับ ไม่ธรรมดาครับ บ่ได้เปิดเบิ้งเทีย สร้างผมมูนิปุยกันมือนี้เบิ้งแน่ พูดนะ
เบิ้งครับ
พี่น้อง
เบิ้งขี้ดินครับเบิ้งขี้ดินอยุ่งใต้ครับ
เบิ้งพี่น้องปาด
นี่ครับเบิ้งข้างหลังนี่พี่เนี่ยขี้ดินน่ะ
สุดยอดเลยพี่น้องเบิ้งแน่
เบิ้งขี้ดินลูกครับไหนครับล่ะ
ว้ากองเลยครับพี่น้อง เจ้ามุดเอาบ่นี่
ฉีดหมดฉีดเอาเลยครับ
โถ
เบื้องหลังครับเบื้องหลัง
นี่ ว้าโถ ไม่มีครับเบิ้งนี่ครับพี่น้อง
นี่ครับ
ไม่กิ๊กเลย
ไม่เลยครับ
ช่วงล่าง แน่นๆเลยเนี่ย ฉีดออกมาแล้วช่วงล่างแน่นเลย
ไม่เลยครับ
เพราะบอสโจบอกว่าจะมาวันที่13ครับมาชมรถ มันชมรถวันที่13หมื่นวันที่11แล้ว
เดี๋ยวจะทาสียังน้อยนึงครับ
ไม่เลยสร้างสุดยอดเลยมือนี้ เจ้าสุดยอดเลยเจ้าบ่มามือหนึ่ง
เบิ้งเครื่องหลังครับเบิ้งเครื่องหลังเบิ้งเครื่องหลังนี่ครับมีเครื่องหลังนี่ครับ
ฮะ
เปิดเครื่องหลังนี่ครับ
สร้างมีอย่างโซ่อีกน้อยเนาะ <laughs> ปาดไม่กิ๊กเลยพี่น้อง บ่ธรรมดาเลยคุณนะ เนี่ยมึงเลยครับบ่มีฮอดขี้ฝุ่นบัดนี้
เงาเลยครับ
ว่าเงางับเลย ใครได้คันนี้ไปแบบสุดยอดเลยสวย ใช้เวลาโดนมาสั่ง
ใช้เวลาโอ้ ครึ่งมือบ่ครับไว้เอาขี้ดินออกได้ครับ
<laughs> ปาด สุดยอดเลย ว่าบ่ได้เห็นหน้าสร้างเบิดมือสร้าง โชว์ผลงานเลยเนี่ย ไงกิ๊กเลยพี่น้องเลย ไม่ต้องทำอะไรเลยสวยมาก โอ้โหนี่ครับเบิ้งนี่ครับพี่น้อง นี่พี่น้องสุดยอดเลย รถคันนี้แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยสร้างบอก สุดยอดเลยคันนี้ บริมามือหนึ่งนี่ สุดยอดเลย อลังการงานสร้างเลย จะขึ้นมูลมีปุ๋ยสีสร้าง
สภาพสุดยอดเลยครับ
ท่านนี่มาแบบว่าใครมารับรถนี่คือแบบไม่ต้องทำอะไรเลย
ครับผม
เห็นปะ
แม่นครับ
เฮ็ด ขับไปเลยสวยงามอลังการ
ครับ
แหมมาแป๊บเดียว สั่งลุยเต็มที่เลย
เอาขี้ดินออกว่าแม่นได้10 ล้อนึงครับขี้ดินข้างล่างนะครับ
ป้าทุ โมเม
บ่รวมกับมัน
นคู่ขี้ดินอยู่นี่บ่
<laughs> บ่รวมก็เอาออกอีกนะครับออกไปข้างนอกอีกครึ่งนึงครับ
ป้า สุดยอดลูกเด้เบิ่งได้ครับผลงานมือนี้
เบิ่งฟังนี่ครับเบิ่งเครื่องฟังนี่ครับ
ฟังนี่เบิ่งนี่อู้นะโซ่แล้ว
เครื่องฟังนี่ครับ
เบิ่งนี่ครับขาเงาเลยครับใครมารับรถนี่
เบิ่งฟังนี่ครับเบิ่งฟังนี่เบิ่งฟังนี่ครับ
โอ้ ต้องให้ดูชมว่าเครื่องครับดูเครื่องแล้วเนี่ย
เบิ่งฟังนี่ครับ นี่ เงาวับเลยครับเห็นว่า
ว้าเครื่องแบบยางไม่เลย ไม่มีฝุ่นครับ เครื่องไม่ได้ต้องทำอะไรเลยเห็นปะ
แม่นครับ
เครื่องบ่ได้แกะบ่ได้หยังเลยไม่เบิดเลย
ครับ
แค่บ่ได้เฮ็ดหยังเลยเครื่อง ดูแลดีๆได้หลายปีได้เนาะ
แม่นครับโอ้ย ได้ครับคันนี้ก็ดูแลดีๆนะครับ
เมียนอยู่ใครช่างบอกใครขับคันนี้ก็ดูแลดีๆหน่อย
ครับ
ไม่ทุกอย่างเลย
แม่นครับ
สุดยอดเลยเครื่องก็ยังใหม่ๆอยู่
ครับเครื่องยังกิ๊กเลยครับ
เมียนโอ้ยสุดยอดเลย บ่ได้เจอมือนึงนี่บาดเบิ่งนะสุดยอดเลย ไม่เบิดเลยเนาะเนียบเนิบดีเนาะ
แม่นครับ เนียบนี่ไม่เลยครับ
เหมือนรถเพิ่งออกมาเลยเนาะ
ครับ
โศกบอกไงหนึ่งโศก
โซ่สองต้นได้นะครับ
สุดยอดเลยสองคนสองนิ่มเลยเนาะ
โซ่สองตัวเลยครับ ตัวล่างดึงตัวล่างดึงตัวเทิงเนี่ยครับ
สุดยอดเลย ขนาดยังบ่ได้ออกเลยพี่น้อง ใกล้เวลาแล้วอีกบ่กี่มื้อ9 มื้อ
ครับ
รถจะได้ไปแล้วจะไปอยู่บ้านสาวน้อยแล้ว คือรถคันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย
แม่นครับ
คือบ่ต้องมาเก็บรายละเอียดไปหยังคือใหม่เบิด
ครับ
เปิดเบิ่งเลยบ่มีครับเครื่องใหม่ เครื่องใหม่เลยเนี่ย ใหม่ทุกอย่างเลย แต่ว่าที่อ่อนเกะนี่นะเนี่ย เกะใหญ่อีหลีเด้อพี่น้องกูเนี่ย พูดนะ เจ้าที่จะไว้ใส่ของ เต็มเลยล่างเรื่องล่าง นี่สบายเลย แบบใหม่ๆ คันนี้ว่าใหม่เนาะ
แม่นครับ
ใหม่ก็คันนั้นอีกเนาะ
ไม่ครับ
คือบ่ต้องเฮ็ดหยังเลย
ครับแม่น
สุดยอดเลยสร้างผม
รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ
แท
เดี๋ยว
บจะบ่ได้เฮ็ดหยังเลยในตัวนี้
ครับแม่นครับ
คือขี่ออกไปนี่บ่อายคนเลย
ครับ
แต่ว่าเอาถึงว่า หล่อมันขัดเงาได้นี่สุดยอดเลยเนาะ
แม่นครับเดี๋ยว พอเราสั่งน้ำยามาแล้วครับเดี๋ยว กัดมาเงาเดี๋ยว
ตั้งน้ำยามาแล้ว ขัดเงาอีก
ครับ
โอ้ผู้ใดได้นั่งรถคันนี้สุดยอดเลยเย็นก็เย็น หนาวก็หนาว
แม่น
ไหม้ก็ไหม้
แม่นครับ
บ่ต้องย้านครับนี่รถคันนี้
คลิปหน้ามาเบิ่งกระทะเงานะครับคลิปหน้า
เออคลิปหนาเบิ่งกระทะเงา
กระทะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเบิ่งแบบมันเงาๆเลยนะครับ
คลิปหน้า เอาเบิ่งสร้างสิคัดเงาให้เบิ่ง คลิปหน้าต้องเขาเบิ่งว่าจะสวยงามแค่ไหน
ครับแม่นครับ
เห็นบ่ จะสร้างนี่ต้องขอบคุณสร้างที่เขาจัดการดูแลให้เรา เขาก็ต้องมาขอบคุณคนที่จะมารับรถคันนี้แหละเนาะ
แม่นครับ
ครับ ผู้ใดมารับรถคันนี้ก็ คือไม่ต้องทำอะไรแล้ว
แม่นครับ
สวยทุกอย่าง
ครับ สวยเงาทุกอย่างครับ
ผมว่างามเลยเนาะแบบบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยแหนบเนิบนี่ใหม่เบิดเลยเนาะ
แม่นครับ
คือว่ารถพร้อมใช้งานเลยนี่
ครับ
สุดยอดเลยคันนี้ แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าเป็น จะพูดถึงนะ พ่อเพิ่นบอกว่าจั่งซี้เด้พ่อเพิ่นบอกว่า ตรงนี้เพิ่นจะตัดออก เพิ่นสิเฮ็ดเป็นบันไดเฮ็ดประตูอีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
เห็นว่าฤดูกาลหน้า
อ๋อครับ
คือตรงนี้จะเฮ็ดบันไดขึ้น
ครับ
นี่ตรงนี้เป็นประตู ต้องตัดหยังมาเนาะพูดถึงว่าเฮ็ด
แม่นครับ ประตูเปิด
แต่พอว่าเฮ็ดบ่ทันแล้วเพราะว่า มันต้องเอาไปใช้งานแล้ว
แม่นครับ
ก็คือว่าฤดูกาลหน้า
ครับ
สร้างอาจจะ modify ใหม่อีก
แม่น
ผมก็อิจฉาเด้ผู้ใดจะได้คันนี้ คันนี้จะเป็นใครยังไงไม่รู้ว่าเป็นใครจะได้ขับ
ครับ
เพราะว่าผมก็ยังไม่รู้ <laughs> เพราะว่าผมก็ยังไม่รู้เลย ผมว่าคนขับคันนี้ต้องฟ้าผ่าอีหลีคือต้องมาแบบด่วนทันใจ
แม่นครับ แม่นครับ
โทรปุ๊บคุณต้องมาปั๊บ
ครับ
ครับคลิปนี้ก็ผมมีอย่างไรครับ เอาไว้สำนีกันครับเจอกันคลิปหน้าครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายช่างบ๊ายบายสวัสดีครับ